กรกต เกตุแก้วครับ วันนี้ก็พบกันนะครับช้าไปหน่อยนะครับ โบราณว่าตีงูอย่าให้หลังหักนะครับเพราะว่าถ้าตีงูหลังหักแล้วงูมันจะมาแว้งกัดที่หลังนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ การที่เรารบกับเขมรครั้งนี้นะครับมันเหมือนการตีงูให้หลังหักนะครับระวังสงครามกองโจรจากเขมรจะเกิดจะตามมานะครับผมก็ คิดแล้วนะครับในที่สุดนะครับ เมื่อวานเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับปรากฏว่าหลายๆสมรภูมิหลายๆพื้นที่นะครับทางช่องบกนะครับ ก็มีการก่อกวนนะครับมีการเข้ามาโจมตีด้วยปืนเล็กแล้วก็ขว้างระเบิดใส่ทหารเรานะครับนั่นแหละครับคือการตีงูให้หลังหัก นะครับเพราะว่าเขมรเนี่ย ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะมีการเจรจาหยุดยิงแต่ว่าเขมรนะครับเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติตาม ข้อตกลงที่มีการเจรจากันนะครับ เพราะว่าเขมรไว้ใจไม่ได้นั่นเองนะครับเขมรเนี่ยเขาคงจะ รู้สึกว่า จะ แค้นนะครับเพราะว่าระดับ นายพลของเขาเสียชีวิตไปถึง2 คนด้วยกันนะครับในการรบกับทหารไทย แล้วก็กำลังพลก็สูญเสียอีกจำนวนหนึ่งมากมายนะครับอาวุธยุทโธปกรณ์อีกมากมาย พวกนี้ก็จะเก็บแค้นในใจนะครับก็ต้องหาทางที่จะต้อง มาล้างแค้นให้กับลูกพี่นะครับ <coughs> โดยนิสัยแล้วเขมรก็ไว้ใจไม่ได้อยู่แล้วนะครับ จากเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลาย ชั่วนาตาปีที่ผ่านมานะครับเขมรก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะครับ เขาจึงถือโอกาสนะครับ เข้าโจมตีเราเมื่อคืนนี้นะครับผมก็คิดไว้แล้วนะครับว่าการที่เรา โจมตีกำลังจะได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเรียกว่าเราได้เปรียบอยู่แล้วเราสามารถยึดพื้นที่ต่างๆตลอดแนวชายแดนได้หมดแล้วนะครับ มาตรา1 ต่อ 50,000เนี่ยเราสามารถยึดครองได้ตามแนวชายแดนนะครับ ในที่สุดมันก็ต้องบุกเข้ามา ทั้งที่มีการเจรจาหยุดยิงแล้วนะครับพอเราเผลอนั่นเองนะครับ ก็ เป็นเรื่องที่ ไม่เกิน ที่คิดไว้นะครับ นี่แหละครับ สงครามกองโจรนะครับสงครามกองโจรที่เขมรแดงเนี่ยเขาถนัดนักเรื่องการรบแบบนี้นะครับ เขาเข้าโจมตีพวกเราเนี่ยเขาไม่ต้องการที่จะยึดนะครับไม่ต้องการที่จะยึดแต่จะสร้างความสูญเสียให้เรา บั่นทอนจิตใจนักรบในพื้นที่นะครับ แล้วก็ เรียกว่า เราเจอมาแล้วนะครับเราเจอมาแล้วสงครามกองโจรนะครับสำหรับทหารพรานจู่โจมค่ายของใจสมัยผมอยู่นี่ก็ ถนัดเรื่องสงครามกองโจรเนี่ยครับ แต่ครั้งนี้นะครับ เขมรมันจะมาเล่นงานกับเราด้วยสงครามกองโจรเพราะว่าเราไม่ได้เด็ดขาดนั่นเองนะครับซึ่งผมก็ คิดว่านะครับ ถ้าเราไม่ได้หยุดยิงนะครับเราทำลาย พวกกองกำลังในเขตแนวชายแดนให้หมดนะครับแล้วก็พวกปืนใหญ่พวกปืนคอพวกปืนจรวด BM21 เนี่ยเราต้องทำลายให้หมดนะครับยิง อย่าให้มันเข้ามาใกล้ในชายแดนเราได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อมีการเจรจาแบบนี้ปุ๊บนะครับเราจะทำอะไรหนักหน่วงรุนแรงเครื่องบินจะมาทิ้งโจมตีมันก็ จะกลายเป็นว่าทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าสมดุลกันหรือเปล่านะครับ รัฐบาลก็ ออกมาลักษณะอย่างนั้นนะครับ แต่ยังไงครับน้องๆทหารอยู่ในพื้นที่นะครับรวมทั้งผู้บังคับบัญชานะครับต้องดูแลกำลังพลนะครับชีวิตของคนเรามันไม่มีอะไรนะครับตายแล้วตายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าไปไว้ใจเขมรนะครับ ขอแนะนำน้องๆที่ตั้งฐานอยู่ตามแนวชายแดนเนินต่างๆนะครับเราควรจะมีการนะครับ หน้าแนวเราเนี่ยรอบฐานเราเนี่ยควรจะมีการดัก flare นะครับ flare ส่องสว่างนี่แหละครับ มีการดัก flare มีการดัก เรียกว่าระเบิด บังคับทิศทางหรือว่า Claymore M18A1 นะครับดักไว้เลยถ้าเป็นไปได้นะครับ เอากบกระโดดไปไว้รอบๆฐานของเรานะครับห่างออกไปรอบๆฐานควรจะมีกบกระโดดนะครับ M16A1 นะครับก็เอาไว้หลายๆตัวหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้ามันเข้ามานะครับ มันเข้ามามันก็ต้องมาเจอพวกนั้นนะครับมาเตะ flare นะครับมา เตะ สายสะดุด M16A1 นะครับระเบิดตูมตามขึ้นมามันก็กลับบ้านเก่าไปนะครับ แล้วก็เราก็ถ้ามันบุกเข้ามาเราก็สามารถกด ระเบิด M18A1 เคโมเนี่ยอัดเข้าไปนะครับดักไว้เยอะๆเลยนะครับ เราต้องดักระเบิดไว้เยอะๆแล้วก็เข้าเวรเข้ายามอย่างเข้มข้นนะครับอย่าไปไว้ใจมันนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้มันก็ไม่เข้ามาใกล้เราไม่ได้นะครับเราก็จะมีความปลอดภัยนะครับมันมาเข้ามาเท่าไหร่มันก็ต้องเสร็จนะครับเสร็จแน่นอน ซึ่งสมัยก่อนพวกผมก็ใช้แบบนี้อยู่แล้วนะครับในการตั้งฐานจะต้อง ดักระเบิด M18A1 หรือว่าเคโมนะครับแล้วก็ นอกออกไปสักหน่อยก็จะมี แบบกบกระโดดนะครับ M16A1 นะครับลากสาย ขวางไว้มันเข้ามามันก็ ตูมตามตูมตามก็กลับบ้านเก่าไปหมดนะครับ แล้วก็มีควรจะมี flare นะครับเวลามันก็มาสะดุด flare นะครับฟู่ขึ้นมาเนี่ย มันจะสว่างทำให้มองเห็นเป้าหมายเราก็จะได้ยิงมันเต็มที่ นะครับ ถ้าเราทำแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าเวรเข้ายามเนี่ยเป็นคู่ buddy นะครับอย่าประมาทนะครับสำหรับเขมรแดง เขมรแดงเนี่ยเขาอาจจะ การรบของเขาเนี่ยเขาอาจจะคืบคลานเข้ามาใกล้ๆใช้ระเบิดขว้างเรานะครับเหมือนเมื่อคืนนะครับนอกจากยิงปืนเล็กแล้วก็ได้ข่าวว่า มีการขว้างระเบิดใส่เราด้วยนะครับแต่ถ้าเรามี การ ใช้เคโมอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ใช้ M16 ระเบิด M16 กบกระโดดนะครับมันก็จะมาถูกพวกนั้นนะครับมันก็จะเข้าใกล้เราไม่ได้มันก็จะเป็นผีอยู่ด้านหน้าแนวนะครับ ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงน้องๆอีกอย่างหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกน้องๆนะครับว่า น้องๆทหารที่อยู่ในแนวตลอดแนวนะครับ เวลาเราออกลาดตระเวนก็เช่นกันนะครับ เราจะต้องลาดตระเวนอยู่แล้วทุกวันนะครับในเส้นทางที่เรายึดได้ในพื้นที่ที่1:50,000เนี่ย ในเขตแดนเราเนี่ยแต่ละจุดแต่ละจุดเราต้องมีการ รักษาพื้นที่อยู่แล้วต้องมีการลาดตระเวนอยู่แล้วนะครับ ต้องระวังนะครับกับระเบิดทุ่นระเบิดแม้ว่าเขมรจะมีการทำสัญญาแต่ว่าแต่เขายังมีระเบิดสังหารบุคคล นะครับยังมีสังหารบุคคลใช้แล้วก็ระวังระเบิดแสวงเครื่องที่เขาจะทำด้วยนะครับ เป็นระเบิดสังหารบุคคลแล้วก็แสวงด้วยเครื่องด้วยลูกคอลูก RPG อะไรพวกนี้นะครับต้องระมัดระวัง นะครับมันจะสร้างความสูญเสียให้กับเรา นะครับและอาจจะมีการซุ่มโจมตีด้วย ซึ่งการรบแบบกองโจรก็จะมีแบบตีแบบฉาบฉวยนะครับ เข้ามาตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามนะครับแล้วก็ถอยไปแล้วก็ จะมาก่อกวนเราอยู่แบบนี้เรื่อยๆจะสร้างความสูญเสียให้กับเรานะครับ เพราะเขาไม่ต้องการที่จะยึดพื้นที่อยู่แล้วนะครับแต่สร้างความสูญเสียให้กับกำลังพลและก็บั่นทอนจิตใจของ ทหารของฝ่ายเรานะครับ และอีกอย่างนะครับต้องระวังด้วยนะครับ sniper นะครับเขมรเนี่ยมีนะครับเขมรมีอยู่แล้ว มี sniper นะครับระวัง รวมทั้งระวังว่า ปืนคอนะครับปืนคอ82คอ100 มม.ของมันเนี่ย อาจจะหยอดมาจากจุดใดจุดหนึ่งนะครับเข้ามาก่อกวนเรา ถ้าพลาดเราก็อาจจะเสียชีวิตได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทโดยเด็ดขาด เพราะว่าการตกลงว่าหยุดยิงไว้ใจไม่ได้เชื่อไม่ได้สำหรับเขมรนะครับ ก็อยากให้ทางกองทัพภาคที่2นะครับถ้าหากว่าโดนมันถล่มแบบนั้นนะครับ เราก็ควรจะตอบโต้แบบรุนแรงเลยนะครับ ปืนใหญ่ของเราเนี่ย ถล่มไปเลยนะครับพื้นที่กองกำลังที่มันตั้งอยู่ด้านหน้าเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้องจะยิงเฉพาะจุดที่มันเข้ามานะครับเมื่อมันเข้ามาปุ๊บเราก็ต้องอัด ใส่ตรงกองกำลังอยู่ด้านหลังมันด้วยนะครับที่มันจะมาสนับสนุนอะไรต่างๆที่มันตั้งที่ตั้งของมันนะครับยิงถล่ม ไม่เลี้ยงเลยนะครับมันจะได้หนีไปไกลๆมันจะได้ไม่กล้าเข้ามา วุ่นวายกับทหารไทยนะครับ ทหารไทยเรานะครับ จิตใจการรุกรบนี่แน่นอนอยู่แล้วนะครับทุกหมู่เหล่านะครับทั้งทหารพรานทหารหลักตำรวจตระเวนชายแดน และก็ทุกหมู่เหล่านะครับที่อยู่ในแนวชายแดน พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยด้วยเลือดเนื้อและชีวิตอยู่แล้วนะครับแต่ผมไม่อยากให้เรามาสูญเสียแบบ มันไม่น่าสูญเสียนะครับก็คือ สงครามกองโจรจากเขมรนี่แหละนะครับ เราควรจะทำแบบที่ผมบอกก็คือเข้าเวรยามเป็นคู่บัดดี้อย่างเข้มข้นอย่างอย่าไป ไว้ใจนะครับแล้วก็ ดัก M16A1 นะครับ อยู่ห่างไปสปอนจาก100-200 เมตรนะครับเป็น M16A1 ลึกเข้ามาก็จะเป็นพวก flare สะดุดนะครับ flare ส่องแสงเนี่ย แล้วก็ลึกเข้ามาอีกทีหนึ่งก็จะเป็นพวก claymore M18A1 นะครับจะต้องมีอย่างหนาแน่นนะครับ ถ้ามันเข้ามายิงปึ้งๆแล้วมันขว้างระเบิดเข้ามานะครับเรากด claymore เลยครับตุ้ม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  รับรองว่าไม่เหลือนะครับ เราไม่จำเป็นต้องยิงนะครับเรากด claymore ใช้ claymore เนี่ยเอาไปเยอะๆเลยนะครับ claymore ควรจะดักรอบฐานอย่างน้อยๆก็เรียกว่าจุดละหลายลูกนะครับ สมควรอย่างยิ่งที่จะทำนะครับมันก็จะ save ชีวิตของ กำลังพลที่อยู่ในฐานได้นะครับและก็อีกอย่างก็คือจะทำให้ เขมรเนี่ยไม่กล้าที่จะ เข้ามาโจมตีนะครับไม่กล้าที่จะเข้ามารบแบบกองโจรมาแย่ นะครับก็ฝากด้วยนะครับฝาก ทางผู้บังคับบัญชานะครับ ทางผบ.ร้อยทางผบ.ฐานนะครับควรจะให้กำลังพลนี่ทำแบบนี้นะครับเพื่อ save กำลังพลของพวกเรานะครับเพราะว่าชีวิต ไม่มีอะไรนั่นเองนะครับตายแล้วตายเลย แล้วก็ สมควรอย่างยิ่งที่จะต้อง ส่งพวกนี้ เขมรชั่วพวกนี้ให้มันลงนรกไปนะครับ เราไม่ต้องเป็นพระเอกหรอกครับสำหรับคำว่าพระเอกเนี่ยเขมรเนี่ยมันไม่สนใจนะครับ มันมองไม่เห็นคุณค่า พระเอกหรอกนะครับ เขาร้ายมาแบบนี้เราก็ต้องไม่จำเป็นที่จะดีกับเขานะครับเราต้องกำจัดมันให้เต็มที่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับการลาดตระเวนต้องระมัดระวังเต็มที่ระวังกับระเบิดทุ่นระเบิดระวังการสูบซุ่มโจมตีนะครับ แล้วก็ในฐานปฏิบัติการของเราจะต้องมีกับระเบิดอาจจะต้องมีการวางกำลัง ป้องกันฐานอย่างเข้มแข็งนะครับจับ เข้าเวรเป็นคู่บัดดี้อย่าประมาทนะครับเพราะพวกนี้มันเขมรแดงเนี่ยมัน ทำทุกวิถีทางอยู่แล้วนะครับมันอาจจะคืบคลานเข้ามาใกล้ๆนะครับแล้วก็ ขว้างระเบิดใส่เหมือนเมื่อคืนนะครับแล้วก็ยิงโจมตี ทางแก้เราก็น่าจะมีการดักเคโมนะครับดักเคโมแล้วก็ ลึกออกไปก็เป็น ระเบิด ลากสายนะครับเป็นระเบิด M16A1 กบกระโดดนะครับเอาไว้ให้มันกินเวลามันเข้ามา เราก็จะมีความปลอดภัยนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะอยู่จะฐานเฉยๆเฉยๆโดยที่ด้านหน้าเราไม่มีอะไรนะครับ เราจะอาศัยความซื่อมันเข้ามาคลานคืบเข้ามานะครับมาขว้างระเบิดใส่เราเราก็จะมีการสูญเสีย นะครับ ก็ น้องๆทุกคนนะครับจงรักชีวิตของตัวเองนะครับ จงปกป้องชีวิตของตัวเองฆ่ามันก่อนที่มันจะฆ่าเรา เราไม่ต้องเป็นพระเอกนะครับแล้วชีวิตเราก็จะรอดกลับไป นะครับก็ฝากนะครับฝากน้องๆ เป็นคติสอนใจนะครับพี่นะรบมามากมายผ่านแบบนี้มาเยอะแยะนะครับเจอทั้งรูปรบแบบในแบบกับรบกับเวียดนามนะครับเจอทั้งแบบรบแบบกองโจรว่าจะเป็นผกค นะครับหรือว่าเวียดนามมันก็จะมี sapper มีหน่วยดักกงคืบคลานเข้ามานะครับ ก็ฝากนะครับถ้าเรามีความ ไม่ประมาทนะครับทำแบบพี่ว่า ทำแบบน้า บอกนะครับรับรอง ความปลอดภัยทุกคนก็จะมีนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับด้วยความห่วงใยจากอดีตนักรบทหารพรานจู่โจมชค513ค่ายปักธงชัยกรกตเกตุแก้วอดีตหน่วยกล้าตายนินจา จากกองร้อยทหารพรานจู่โจม911ครับผมฝากด้วยนะครับฝากด้วยน้องๆเอาไปคิดแล้วก็ ทำตามแล้วชีวิตก็จะปลอดภัยกลับมานะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ และก็ก่อนจบนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับพบกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ